ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบางปะอินที่นี่สถานีบางปะอิน ท่านผู้โดยสารที่จะลงสถานีบางปะอินโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านก่อนนำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องครับขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นสถานีที่สองศูนย์หนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลก ขบวนรถสองศูนย์หนึ่งออกจากสถานีบางปะอินไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโพสถานีอยุธยาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับที่นี่สถานีบางปะอินขอบคุณครับ